มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะ แตงจะพาเพื่อนๆ มาถอนกำไรจากแอปพลิเคชัน และแตงเองมาทำการตลาดช่วยแอปเขา โดยการแชร์ลิงก์สินค้าออกไปค่ะ และแอปนี้เป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะ รวบรวมอาหารเสริมและสุขภาพความงามไว้มากมาย วันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ จะมาถอนกำไรจากการที่แตงไปแชร์ลิงก์สินค้านะคะ มาค่ะ แล้วก็ไปที่บัญชี แล้วก็ไปที่ cash และกำไรตรงนี้นะ มาจากการที่ลูกค้าช้อปปิ้งเองไปที่ถอนเงินค่ะ แล้วบัญชีที่เราจะถอนก็คือบัญชีเราค่ะ ที่เราทำการผูกบัญชีไว้กับบริษัทนะคะ สามารถผูกได้ถึง สอง บัญชีเลยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่จำนวนเงินค่ะ ตรงนี้การเบิกถอนตรงตรงนี้นะ บริษัทก็จะหัก สามเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นการยื่นส่งภาษี แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมการถอนค่ะ จากนั้นกดยืนยัน จากนั้นบริษัทก็จะมีการส่งเลขที่ โอ ที พี ซึ่งซึ่งเป็นการรักษาความปลอดภัยให้กับบัญชีเรากลับมาให้ หก ตัว และเรา